แม่ทำอะไรอยู่
ทำกับข้าวให้ตะวันไง ตะวันทำอะไรอยู่
แล้วแม่ล่ะทำอะไรอยู่
ทำกับข้าว ตะวันจะกินอะไรนะยำหมูยอใส่น้ำปลาร้า
แม่ทำ แม่แม่บอกทุกคนหน่อยว่าแม่ทำอาหารวันเนี้ยแม่จะทำอาหารอะไร
ทำหมูยอใส่น้ำปลาร้าให้ตะวันกินไง ยำหมูยอใส่น้ำปลาร้า
แล้วมีอะไรมั่งคุณแม่บอกบอกพวกเขาหน่อย
ตะวันทำอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยแม่ทำยังไงอ่ะ บอกหน่อย
ทำยังไง
ต้องมีมะนาว
สูตรของตะวันใช่ไหม
ต้องมีมะนาวใช่ไหม
สูตรของตะวันก็ต้องมีน้ำตาล
มะนา ว มะนาว
ตามด้วยมะนาว
น้ำตาลมะนาว
ใช่ เสร็จแล้วเราก็
บี
คนคนให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำปลาร้าเขย่าก่อนนะ
โอ้ใช่
สูตรตะวันเลยต้องมีปลาร้า
กินมะนาวโอ้
ถ้าไม่มีปลาร้าถือว่าอะไร
ถึงว่าตาย
ไม่แซ่บใช่ไหม
ใช่ แต่บอก
แซ่บปอ
ทำกับข้าวให้ตะวันด้วยเด้อ
จ้า เดี๋ยวไปดูให้นะเอาตะวันคนให้แม่หน่อยทำกับข้าวต่อ
ผมโดนถูกขังแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผู้ชมอาจจะไม่เห็นอะไร เพราะว่า มันมืดนะครับกล้องผมไม่ค่อยดี อร่อยมากครับ ท่านทุกคนสังเกตดูสิครับเนี่ยมีพริก โอ้ย ผมวิ่งไปหาแม่ แม่ แม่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  แม่
ค่ะ
เร็วๆตะวันคนไม่ไหว ตะวันขนไม่ไหวตะวันคนไม่ไหวแล้วมือแล้วมัน โอ้ย
น้องตะวันทำอะไรเนี่ย
เอาก็ไม่ ต้องเข้ารับรายการนะ แม่
ดีป่ะไหม